สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ดู FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้น้องเจนอยู่ที่บริษัทสยาม IB Honda Automobile นะคะ อยู่หน้านิคมลาดกระบังนะคะ อยู่ติดถนนฉลองกรุงนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ก่อนที่จะไปรีวิวรถคันด้านหน้านะคะ น้องเจนขออนุญาตฝากช่องน้อยๆของน้องเจนด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เจนด้วยนะคะ ไม่รอช้าดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักรถคันด้านหน้าเลยค่ะ Honda HR-V eHEV รุ่น RS นะคะ คันนี้นะคะ สีขาวซันไลท์เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น HR-V เลยนะคะ เป็นก็คือตัว HR-V เนาะจะเป็นรุ่นไฮบริดจะเป็นแบบไฮบริดทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะสำหรับ HR-V นะคะจะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อย ตัวเริ่มต้นนะคะจะเป็นตัว E นะคะเริ่มต้นที่ E EL แล้วก็ RS นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 1.5 4 สูบ 16 วาล์วนะคะมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว พร้อมเกียร์ออโต้ อัตราทดแปรผันต่อเนื่องไฟฟ้า และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะแรงบิดมอเตอร์สูงสุดอยู่ที่ 253 นิวตันเมตร อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตร ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ เป็นตัวกระจังหน้าสีดำนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ สวยๆ มีสัญลักษณ์ RS ให้พร้อมเลย ไฟหน้านะคะเป็น LED เต็มระบบพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่าง นะคะ ชุดแต่ง ก็คือจะเป็นตัวแบบเฉพาะของ RS นะคะ เป็นกันชนหน้า กันชนท้าย แล้วก็สเกิร์ตด้านข้าง เราค่อยๆดูกันทีละจุดนะคะ มาในส่วนของตัวด้านข้าง ซุ้มล้อสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถ ในส่วนของตัวล้อได้ล้อขนาด 18 ค่ะ เป็นแม็กแท้ของ Honda เลยนะคะ สีดำ ไฟเลี้ยวติดมากับกระจกข้างนะคะ แล้วก็ยังมี Honda Lane Watch นะคะ แสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน มาถึงตัวด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายไฟเบรกนะคะ เป็น LED ทั้งหมดเลย เป็นไฟ LED เต็มระบบนะคะ ข้างบนก็มีสปอยเลอร์ แล้วก็ครีบฉลามด้านบน ฝากระโปรงท้ายนะคะ แบบแฮนด์ฟรี พร้อมเปิดปิดอัตโนมัติ เมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถค่ะ พร้อมกล้องถอยให้มาด้านหลังด้วย ก็สำหรับ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ เวลาเราถือของหนักๆนะคะ แล้วก็ไม่สะดวกปิดก็เวลาเราอาจจะถือของแล้วก็เดินออกจากตัวรถเนี่ย ก็จะสามารถปิดอัตโนมัติเลย ห้องสัมภาระนะคะ มีไฟให้ทั้งหมด 2 ดวงนะคะ เพิ่มความสว่างให้ห้องสัมภาระแล้วก็วางของได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะด้านหลัง ตัวแบตเตอรี่นะคะจะอยู่ตรงห้องสัมภาระเนี่ยแหละตัวด้านล่างนะคะอยู่ ด้านล่างเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องผู้โดยสารกันดีกว่า ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะเบาะ เป็นเบาะอเนกประสงค์นะคะแบบพับ สามารถพับได้นะคะ60 40นะคะมีแอร์มาให้พร้อมนะคะ2ตัวพร้อมที่เสียบ USB นะคะชาร์จแบตด้านหลังได้ กว้างนะคะสำหรับห้องผู้โดยสาร ไม่อึดอัดเลยเป็นรถนะคะ5ที่นั่ง ก็คือสามารถเป็นรถครอบครัวขนาดย่อมสำหรับครอบครัวที่ไม่ใช่ครอบครัวใหญ่นะคะสามารถ โดยสารไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ 3-4 คนพ่อแม่ลูก <laughs> มาดูด้านหน้าค่ะ <coughs> เริ่มจากเบาะนะคะ เบาะด้านคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทาง นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะตกแต่งด้วยด้ายแดง เพราะว่าในส่วนของตัวรุ่น RS เนี่ยเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำตกแต่งด้วยด้ายแดงทั้งหมดเลยนะคะ มี Wireless Charger Air Auto คอนโซลภายด้านในนะคะจะคุมโทนเป็นสีดำทั้งหมดนะคะทำให้เรียบหรูนะคะสไตล์สปอร์ตก็ทำให้ดู luxury มากๆเลยนะคะแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยในส่วนของตัวสีดำ กระจกด้านบนนะคะเป็น หลังคากระจกแบบ panoramic นะคะ glass roof ทำให้ดู luxury นะคะสวยแต่แบบเปิดแล้วเอาตัว <laughs> เราขึ้นไปด้านบนอย่างนี้ไม่ได้นะคะก็คืออันนี้ทางในส่วนของตัว HR-V เนี่ยเขาก็ดีไซน์มาให้ดูเรียบหรูนะคะ ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะคะแบบ Advanced Touch รองรับ Apple CarPlay นะคะและ Android Auto มาตรวัดแสดงข้อมูลขณะขับขี่แบบ TFT ค่ะ แบบ TFT ขนาด 7 นิ้วนะคะลำโพงของคันนี้นะคะมีทั้งหมด 8 ตัว ถ้าเป็นตัว EL จะมี 6 ตัวนะคะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มีช่องสำหรับวางแก้วได้ 2 ที่ เรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะคะสมศักดิ์ศรีค่ะสมฐานะนะคะถ้าขับแล้วก็คือสมฐานะเลยนะคะ <laughs> นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะมีระบบความปลอดภัยอื่นๆอีกนะคะ เช่นนะ อาทิเช่นนะคะ ก็คือ Lane Watch ที่เมื่อสักครู่เจแจ้งไปนั่นแหละเนาะก็คือแสดงภาพมุมอับนะคะ ขณะเปลี่ยนเลนนะคะ ระบบการล้อล็อกและระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง ระบบล็อกรถอัตโนมัตินะคะ เมื่อกุญแจอยู่ห่างจากตัวรถ สัญญาณไฟฉุกเฉินนะคะ ขณะเบรกกระทันหัน นะคะแล้วก็สามารถ สตาร์ทรถ โดยใช้รีโมทได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีระบบ Honda Sensing นะคะ ที่จริงๆแล้วคือมีมาให้กับตัวรถทุกรุ่นของ Honda เลยนะคะ City เริ่มตั้งแต่ City เลยนะคะ เรามีระบบ Honda Sensing เนี่ย เพิ่มความปลอดภัยมาให้ทุกคันเลยนะ เห็นไหมคะคุณผู้ดู HR-V คันนี้เนี่ยไม่ได้สวยแต่รูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวนะ ความปลอดภัยก็ครบครันด้วยนะคะ สำหรับค่าสินสอดน้องคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,179,000 บาทนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เลยนะ เรามีแคมเปญตัว Double Smile สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีงบออกรถน้อยนะคะ ใช้เงินออกรถเนี่ยเพียง เจติต่างนะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติลูกค้านะคะ มีงบออกรถอยู่ที่ 59,000 เจลองคำนวณมาให้แล้วนะคะ 59,450 บาทนะคะ ผ่อน 60 งวดแรกเนี่ยจะตกงวดละ 16,000 บาทนะคะ 36 งวดหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 12,825 บาทนะคะ หรือถ้าสมมตินะคะ คุณลูกค้าถูกหวยรวยหุ้น ถูกหวยรวยหุ้นเนาะเราผ่อนไปแล้ว 60 งวดถูกหวยรวยหุ้นเสร็จปุ๊บ ได้โบนัสหรือว่าได้โบนัสมานะคะ สัญญาหลังไอตัว 36 งวดหลังเนี่ยจะผ่อนต่อก็ได้นะคะจะผ่อนต่อจะทำสัญญาต่อก็ได้ ผ่อนต่อก็ได้อยู่ที่ 12,000เนาะแต่ถ้าปิดเนี่ยก็คือปิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วย หรือจะเป็นโปรนะคะ ตัวแคมเปญ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0% เงื่อนไขก็คือดาวน์ 25% รับดอกเบี้ยพิเศษ 0% ผ่อนได้นานสูงสุด 48 งวด พอตัว Minor Change นะคะเจาะอีกทีคือปลายปีนะคะ จองวันนี้คือได้รถวันนี้เลย ไม่ต้องรอรถนานนะคะล็อตนี้ล็อตสุดท้ายแล้วก็เป็นคันสุดท้ายแล้วด้วยนะคะ จองออนไลน์อ่ะเรา ให้ลูกค้านะคะโอนเงินเข้าบัญชีบริษัท 100% ไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์ที่โชว์รูมใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหน ไม่ผ่านเราคืนเงินเต็มจำนวนนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เบอร์เจนได้เลยนะ 065-631-5451 นะคะ หรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้เลย หรือว่าเดี๋ยวเจนจะทิ้งช่องทางการติดต่อนะคะ ในส่วนของลิงก์ไลน์ ให้อยู่ในคอมเมนต์นะคะ เป็นคอมเมนต์แรกด้านล่าง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องเจนขอฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ คุณผู้ดูทุกท่านเลยนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ